หนุ่มใหญ่วัยสามสิบปี ที่อาศัยอยู่กับแม่วัยห้าสิบกว่าๆแล้ว สันติเขาเป็นลูกชายคนเดียวของนางลำดวน สองแม่ลูกก็ใช้ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำ โชคดีที่สันติเป็นคนขยันทำมาหากิน มันจึงทำให้แม่ของเขาไม่ได้ทำงานหนักมากเท่าไหร่ สันติก็เป็นหนุ่มโสดมานาน เขาเองก็ยังไม่เคยแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนเลย เมื่อผู้เป็นแม่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองก็เริ่มแก่ตัวลงทุกวัน และสิ่งเดียวที่หล่อนเองยังคงรอคอยมาตลอด นั่นก็คืออยากจะเห็นลูกชายได้แต่งงานมีครอบครัว และจะได้มีหลานเอาไว้สืบสกุล มันจึงทำให้ลำดวนต้องแบกหน้าไปทาบทามหญิงสาวมาให้กับลูกชายตัวเอง แน่นอนว่าหญิงสาวที่ลำดวนได้ไปทาบทามเอาไว้นั้น หล่อนก็เป็นสาวแก่แม่ไม้ ทับทิมเธอเป็นสาวแม่ไม้ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับบ้านของสันติ ทับทิมเองก็ไม่ได้สวยมากนัก แต่เธอก็แต่งตัวดีและมีผิวพรรณที่ขาวเหลือง เมื่อแม่ของสันติไปทาบทามทับทิมให้กับลูกชาย ฝ่ายพ่อและแม่ของเธอก็ไม่ได้ติดขัดอะไร ทั้งสองยิ่งยินดีและดีใจมาก ที่ลูกสาวจะได้มีคนดูแล อีกอย่างพ่อแม่ของทับทิมก็เห็นว่าสันติเป็นคนดีและก็ขยันทำมาหากิน ถ้าทับทิมได้อยู่ด้วย ทั้งสองคงจะมีความสุข ในใจของสันติเอง เขาก็ไม่อยากจะมีเมีย และไม่อยากแต่งงานกับใครเลย เพราะเขากลัวว่าจะทำให้คนรักต้องลำบาก แต่ในเมื่อแม่ได้ไปทาบทามหญิงสาวเอาไว้แล้ว เขาเองก็ต้องยอมทำตามที่แม่บอก หลังจากที่แม่ได้ไปทาบทามทับทิมให้กับลูกชาย ไม่นานทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน งานแต่งจัดขึ้นแบบเรียบง่าย ไม่ได้ใหญ่โตอะไร พอแต่งงานเสร็จ สันติก็ได้พาทับทิมมาอยู่ที่บ้านของเขาด้วย เพราะที่บ้านของสันติก็มีหลายอย่างที่เขาต้องดูแล ทับทิมเองก็ไม่ได้รังเกียจ เพราะบ้านของเธอก็อยู่ไม่ไกลกันมากนัก จะไปไปมามาตอนไหนก็ได้ อีกอย่างที่บ้านของทับทิมก็มีญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันหลายคน มันจึงทำให้เธอตัดสินใจย้ายออกมาอยู่ที่บ้านกับสามี ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเหตุผลของสันติก็ตาม เมื่อเธอยอมตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้ว เธอก็ต้องยอมรับการตัดสินใจ สันติก็เคยบอกกับเธอเหมือนกัน ก่อนที่จะแต่งงานกันใหม่ๆว่า ถ้าวันหนึ่งเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนไหนก็ตาม เขาจะพาเธอมาอยู่ที่บ้านด้วย เหตุผลก็คือ เขาไม่อยากที่จะทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว เขาสงสารแม่ เพราะแม่เองก็คงจะไม่ชินสักเท่าไหร่ ทับทิมเองก็คิดแบบเดียวกับสามีเช่นกัน พอแต่งงานกันมาได้ ทั้งสองก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ดี อีกอย่างทับทิมก็เป็นผู้ใหญ่ เพราะอายุของเธอแก่กว่าสามี มันจึงทำให้ทั้งสองไม่ค่อยมีปากเสียงกันเลย ตอนนี้ที่บ้านของนางลำดวนก็ได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ผู้เป็นแม่ก็ดีใจและมีความสุขทุกครั้ง ที่เห็นลูกชายแต่งงานสักที ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนสองคนที่ไม่เคยรักกันมาก่อน และไม่ได้สนิทสนมกันเลย พอได้แต่งงานกัน กลับอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไป ทับทิมกับสามีก็จะแวะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของทับทิมที่บ้านอยู่บ่อยๆ เพราะมันอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ส่วนพ่อและแม่ของทับทิมเองก็คอยแวะเวียนมาเยี่ยมลูกสาวที่บ้านของลูกเขยเช่นกัน เวลาที่มาเยี่ยมลูกสาวแต่ละที ก็จะมีของมาฝากลูกสาว แต่ละอย่างก็มีแต่ของที่ทับทิมชอบทั้งนั้น ทับทิมเอ้ย อยู่บ้านหรือเปล่าลูก พ่อมาเยี่ยมนะ พ่อของทับทิมก็ได้ขับรถกระบะคันเก่ามาหาลูกสาว แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน นางลำดวนแม่ของสันติ ที่กำลังนั่งทำกับข้าวอยู่ที่ในครัว เมื่อได้ยินเสียงคนเรียกจึงขานรับแทน และเดินออกมาดู อ้าว ตาเอกหรอกเหรอ แวะมาเยี่ยมทับทิมมันละสิ ใช่แล้วล่ะแม่ลำดวน แล้วนี่ทับทิมมันอยู่บ้านหรือเปล่าล่ะ มันไม่อยู่หรอกเห็นออกไปข้างนอกกับพ่อสันติตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แล้วตาเอกมีธุระอะไรกับทับทิมมันหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก พอดีว่าฉันไปตลาดมา แล้วได้ปลาส้มเจ้าประจำของทับทิมมัน ก็เลยซื้อมาฝาก ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามานั่งรอมันข้างในก่อนเถอะ แล้วนี่ตาเอกมากับใครล่ะ อ๋อ มาคนเดียว แล้วนี่แม่ลำดวนล่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ฉันก็สบายดี ช่วงนี้ก็ดีหน่อยที่มีนางทับทิมมาอยู่ด้วย ช่วยทำโน่นทำนี่ได้บ้าง คนแก่แบบเราจะทำอะไรก็ช้า ไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนหรอกจ้ะ ทับทิมเองมันก็ดีมากเลย ฉันน่ะดูคนไม่ผิดจริงๆ อย่างนั้นเหรอ แหม ฉันได้ยินแบบนี้ฉันก็สบายใจ เดี๋ยวตาเอกนั่งรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ฉันจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ ทั้งสองคนก็นั่งคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน ด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายก็เป็นดองกันอยู่แล้ว มันจึงทำให้ทั้งสองคุยกันอย่างสนิทสนม ลำดวนเองก็ต้อนรับตาเอกเป็นอย่างดี เพราะดูเหมือนว่าตาเอกก็อยากจะนั่งรอลูกสาว มันจึงทำให้ลำดวนต้องคอยอยู่พูดคุยด้วยตลอด เออว่าแต่ทับทิมมันอยู่ที่นี่น่ะ มันทำอะไรให้แม่ลำดวนไม่สบายใจบ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรฉันก็ต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะ ฉันน่ะก็ฝากแม่ลำดวนช่วยสั่งช่วยสอนด้วยก็แล้วกัน อะไรกันตาเอก ทับทิมน่ะมันดีจะตาย ถ้าไม่ได้ทับทิมมาอยู่ด้วย ที่บ้านฉันก็คงจะเหงา อยู่กับลูกชายแค่สองคนมันจะไปรู้อะไร สันติน่ะมันก็เป็นผู้ชาย จะให้ทำอะไรละเอียดอ่อนก็ไม่ไหว ฉันน่ะต้องขอบใจตาเอกมากกว่า ที่ยอมยกลูกสาวให้กับสันติมัน นับว่าเป็นบุญของมันแท้ๆ แล้วฉันก็ต้องขอบคุณตาเอกด้วยที่เลี้ยงลูกสาวได้มาเป็นอย่างดี แม้แม่ลำดวนก็พูดเกินไป ฉันก็เลี้ยงลูกเหมือนเหมือนกันกับแม่ลำดวนนั่นแหละ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแค่อดีตผู้ใหญ่บ้านมาก่อน แต่ว่าการเลี้ยงลูกก็ไม่ต่างจากชาวบ้านคนอื่นหรอกนะ ฉันว่ามันก็อยู่ที่ตัวของลูกๆนั่นแหละ ที่จะประพฤติตัวดีหรือเปล่า มันก็จริงนะจ๊ะ ทั้งสองก็นั่งคุยกันไปหัวเราะกันไป แม่ลำดวน ฉันขอถามอะไรสักหน่อยสิ มีอะไรเหรอจ๊ะ แม่ลำดวนเองก็อยู่ใกล้ชิดกับลูกๆทั้งสองคน ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ยินข่าวดีสักทีล่ะ คือว่าฉันอยากจะเห็นหน้าหลานเต็มทีแล้วนะ แหม ฉันก็นึกว่าเรื่องอะไร ฉันเองก็ดูๆอยู่น่ะ ว่าทับทิมมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ก็ยังเงียบๆอยู่ แต่ที่จริงทั้งสองคนน่ะก็ตัวติดกันมากเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยห่างกันเลย ไม่ว่าแต่ตาเอกหรอกที่คิดแบบนั้นน่ะ ฉันเองก็คิดเหมือนกัน อยากจะเห็นนางทับทิมท้องไวๆ ฉันก็อยากอุ้มหลานเหมือนกันแหละ ที่ฉันมาวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ก็แค่อยากจะมาเห็นความเป็นอยู่ว่าทับทิมมันมีความสุขหรือเปล่า ลูกชายของแม่ลำดวนน่ะขยันทำการบ้านบ้างไหม โอ้ย เรื่องนั้นน่ะตาเอกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันอยู่ที่นี่คลุกคลีกับทั้งสองคนทุกวัน ฉันน่ะรู้ดีทุกอย่าง ลูกชายของฉันน่ะ มันก็ไม่เบาเลยนะ ตอนกลางวันมันก็ยังไม่เว้นเลย บางทีฉันเองก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ด้วยซ้ำเนี่ยมันสองคนก็ออกไปข้างนอกนานๆแบบนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าออกไปทำอะไรกันเอาจริงๆนะขนาดฉันนั่งอยู่ข้างล่างฉันยังได้ยินเสียงลูกๆทั้งสองหยอกล้อกันแอบจู้จี้กันเลยฉันเองพอได้ยินแบบนั้นฉันก็มีความสุขที่รู้ว่าลูกๆรักกัน พูดแล้วทั้งสองก็พากันหัวเราะที่ได้พูดเรื่องลูกๆของทั้งสองคน ตาเอกก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เออเออถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี คงอีกไม่นานเราสองคนคงจะได้อุ้มหลานกันจริงๆสักที ใช่แล้วล่ะจ้ะทับทิมน่ะมันก็ว่านอนสอนง่ายเวลาที่ฉันพูดอะไรบอกสอนอะไร มันก็ทำตามและรู้จักทำโน่นทำนี่ได้ แม้พ่อสันติของเธอก็เหมือนกันนั่นแหละไม่งั้นฉันคงไม่ยอมยกลูกสาวให้กับเธอหรอก พูดจบทั้งสองก็เอาแต่หัวเราะเพราะมัวแต่ชมกันไปชมกันมา พอเวลาผ่านไปตอนนี้ก็มืดค่ำพอดีสันติกับทับทิมก็เดินจูงมือกันกลับมาที่บ้าน พอมาถึงก็เห็นตาเอกกับลำดวนนั่งรอทั้งสองอยู่ เมื่อลูกสาวกับลูกเขยมาถึงตาเอกก็ได้อยู่พูดคุยกับลูกสาวตาเอกก็มองดูใบหน้าของลูกสาวที่ชื่นบานดูมีน้ำมีนวล ค่ำแล้วลูกสาวจึงชวนพ่อของเธออยู่ทานข้าวด้วยกันที่นี่ ทับทิมจึงเตรียมกับข้าวอยู่ในครัวโดยมีสันติคอยช่วยอยู่ข้างในตาเอกกับลำดวนก็นั่งคุยกันอยู่ข้างนอกแว่วเสียงก็ได้ยินเสียงของทั้งสองหยอกล้อกันอย่างมีความสุขทำเอาตาเอกกับแม่ลำดวนยิ้มหน้าบานไปเลยที่เห็นทั้งสองคนรักกันแบบนี้แถมลูกสาวของตาเอกก็ดูจะเป็นแม่ศรีเรือนขึ้นมากเมื่อทานข้าวกันเสร็จทั้งสี่คนก็นั่งคุยกันได้ไม่นานพ่อของทับทิมจึงขอตัวกลับบ้าน พอทำอะไรเสร็จแม่ลำดวนก็เข้าห้องของหล่อนทันที ส่วนทับทิมกับสันติก็นั่งหยอกล้อกันเพื่อเรียกน้ำย่อยอยู่ได้สักพัก ก็เดินจูงมือกันเข้าห้องเพราะดูเหมือนว่าทั้งสองก็อยากจะมีลูกเช่นกัน เมื่อพ่อตามาถึงบ้านแบบนี้ ลูกเขยก็เลยจัดหนักๆสักยกเอาใจพ่อตาซะเลย ทำให้คืนนี้เป็นคืนที่มีความสุขมากกว่าทุกคืนสันติเองก็ไม่เบามือเลยส่วนทับทิมก็รับมือดีทุกขั้นตอนจนในที่สุดคืนนี้ทั้งสองก็ได้ทำภารกิจด้วยกันอย่างถึงที่สุดเลยก็ว่าได้